สวัสดีครับมีลูกค้าเอา X Poco F3 มา root ทำการ root ลง ROM กดการโรบินเขาวิ่ง Shopee ด้วย Shopee จะจ่ายงานให้อัตโนมัตินะครับ ในแอปมีแค่นี้ ทีนี้ System UI ผมจะปรับไปที่ 150 ถึง 200 นะ ตัวไอคอนนะครับ ของเดิมมันให้มา400 นะครับ ปรับไป 200 ก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเขาเอารถไปซ่อมอยู่นะ น่าจะมาบ่ายๆเย็นๆงั้นขอเทสระบบเลยแล้วกันนะครับ แต่ประเด็นคืองาน จะมีไหมเนี่ย แต่อันนี้เป็นฟิล์มเงา ไม่ใช่ฟิล์มขุ่น มันจะ เป็นฟิล์มเงา มันจะสไลด์ยากหน่อย แต่ช่วงนี้กดยากนะ โดนคนใช้ของกันด้วยนะครับ ก็สู้ๆกันนะสายขาว ถ้าใครมี ID เดียวก็เก็บไว้แล้วกันอย่าไปใช้นะ เพราะถ้าโดนแบนมาก็คือจบ หาเช่า ID หาซื้อ ID กัน ให้เกินเลยคราวนี้ มังไม่เร่ง มังไม่กระเด้งมาเลย ตอนนี้ ปิด กดได้งานปุ๊บนี่ผมต้องใส่เสื้อเลย ตอนนี้ใส่ขาสั้นอยู่บ้าน แต่ใส่เสื้อแป๊บเดียว 5 นาทีก็เสร็จละ ใส่กางเกงใส่เสื้อก็ ขับรถออกไปรับของ บางม่วงไม่เอาครับ เมซอนไกลไป อยู่ตรงซอยพระเงิน เพราะเราอยู่ในเอื้ออาทรวัดพระเงินเนาะ นี่ เอื้ออาทรวัดสุนทรนะครับ หรือว่าเข้าได้2ทางนะครับ ซอยพระเงิน กับซอยส้มเกี้ยง ตั้งเสียงก่อน งานเด้งมาแล้วมีเสียงละ ไปรับสักโลกว่าได้ไหม2โลกว่าไม่อยากไปฮะโลจุดเก้า ได้อยู่ แต่ถ้าไปนั่งตรงตาลงออมนี่รู้เรื่องนะครับ2โลจุด3นี่ธรรมศกนะครับกดเข้าไปนี่ร้องไห้นะครับวิ่งไปเอา11โลถึง13โลเลยนะ ข้ามไปฝั่งธรรมศกเลยนะถ้ากดไม่ดูเขตนะ ถ้าตรงนี้ธรรมศกก็เด้งมาถึงอยู่แต่มันจะขึ้น3โลนะ ถ้างานน้อยก็เด้งมาไม่ถึง ถ้างานเยอะก็ยังพอมีข้ามมาอยู่นิดนึง เมื่อกี้กี่วิไม่ดูด้วย เพิ่งทำการรูทลงล้อมใหม่เสร็จเทสเลยเทสกดเลย อันนี้ผมเปิดไวไฟบ้านนะครับ ประเด็นคือไม่มีงานเนี่ยแหละครับ งานไม่มีจะวิ่งอย่างไรอะดึงสายชาร์จก่อนเพราะว่าเซตใน ปรับสเกล อะไรเรียบร้อยละ อันนี้เวลาไม่ตั้งให้เขาเลยว่ากี่นาทีเดี๋ยวค่อยกดแล้วกัน ตั้งเวลาหน้าจอก่อน เป็น5นาทีแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงครับปรับ refresh rate เป็น120ให้หมดก่อน ภาพเอา320นะครับ โอเคได้แล้ว มันเด้งออกแล้วปรับภาพใหญ่เดี๋ยวเข้ารหัสใหม่ก่อน ประเด็นคือจะมีงานเด้งไหมเอ่ย เงียบนะครับ งานน้อยมากเลยโรบิน อันนี้ผมเอา ID ผม test กดเครื่องลูกค้าก่อนว่าเขาน่าจะมารับเครื่องน่าจะบ่ายสามอะ ได้นะครับ โลกว่าเองเดี๋ยวผมใส่เสื้อไปรับของก่อนนะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ